วันนี้ก็ชื่นชมน้องๆในทีมแล้วก็ทางสตาฟนะคะที่เราเล่นได้ตามแผนแล้วก็พวกเราก็ชนะมาได้แล้วก็ขอชื่นชมแคนาดาด้วยที่เขาแบบพยายามสู้กับเราแล้วก็ไม่ประมาททีมไหนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทีมที่เท่าไรของโลกเราก็จะโฟก,กัสแค่ทีมเราเหมือนกันนะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีจากเมื่อวานะจากจากวันก่อนนะคะเหมือนเราก็พยายามเอาข้อผิดพลาดข,ของวันก่อนมาแก้ไขในะวันนี้ก็ถือว่าทุกคนทำออกมาได้ดีค่ะ ทีมเราก็ค่อยๆแบบ<ช>ปรับปรับปรับกันไป,ปให้มันดีดขึ้นเรื่อยๆ,ๆค่ะก็ <ๆ S 2> อยากขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็คอยเชียร์พวกเรานะคะไม่ว่าเราจะแข่งดึกหรือแข่งเช้าแข่งขนาดไหนทุกคนก็ยังไปกำลังใจแล้วก็คอยส่งใจเชียร์มให้พวกเรานะคะพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งแมตช์ค่ะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะเราในนะคะในฐานะนักกีฬาก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดจะพยายามเต็มที่กับทุกๆการแข่งขันจะสู้ แล้วก็เป็นกาลังใจให้น้องเพียวรีบหายไวๆนะคะแต่จริงก็หายแล้วแต่ว่ารเราก็เซฟไว้ก่อนเพื่อแมตต์ต่อไปอีกมีอีกหลายแมตต์มากรู้สึกดีใจมากๆรู้สึกเฮ้ยมันพูดไม่ถูกอะเราดีใจดีใจดีใจมากๆจริงค่ะก็ขอบคุณขอบคุณโอกาสขอบคุณพี่ๆร่วมทีมนะคะขอบคุณที่แบบว่าช่วยให้แบบมั่นใจในตัวเอง เยอะๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆอดีตพนะคะนที่ที่แบบซัพพอร์ตกันอะไรกันนะคะเราแบบเราสู้ได้กันแล้วก็เก่งมากๆเลยขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทางบ้านนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอดก็เชียร์ต่อนะคะก็สำหรับเกมวันนี้นะครับต้องขอชื่นชมนะครับนักกีฬาของเราในการเล่นนะครับพยายามที่จะเล่นกับบล็อกที่สูงใหญ่แล้วก็การตบที่ค่อนข้างหนักนะครับ เกมวันนี้เนี่ยเกมรับของเราค่อนข้างทําได้ดีนะครับแล้วก็การโต้กลับทาให้เราสามารถชะนะได้วันนี้ครับก็จริงๆด้วยความที่จริงๆเราอยากให้โอกาสเด็กๆนะครับได้พิสูจน์ตัวเองในเรื่องของเกมระดับตรงนี้เพราะว่าตัวเพียวเองอะ่ะก็จริงๆก็เล่นได้นะครับแต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เรา,าเลยต้องต้องพัก่อเพื่อให้นักกีฬาเองเนี่ยได้ฟื้นฟูรวมถึงเขากลับมาจากยุโรปเขายังไม่ได้พักเลยนะครับก็ทําให้เรื่องของ,ของการเมื่อล้า หรือการทําให้เรื่องของเพอร์ฟอร์แมนซ์ของเขาเนี่ยก็ตอบลงม,มามั่งนะครับแต่ก็ต้องวันนี้ต้องยอมรับว่าทุกคนในทีมนะครับรวมถึงทีมงานเราด้วยช่วยกันได้ดีมากครับผมในเรื่องของการต่อสู้ในวันนี้ครับก็ต้องให้นักกีฬารีบพักผ่อนฟื้นผูร่างกายให้ดีเพราะว่าเป็นเกมที่หนักอีกเกมหนึ่งเพราะว่าอย่างโปแลนด์เนี่ยครั้งล่าสุดเราเจอเขานะครับเราก็เล่นได้ยากมาก,กน,นะครับเราแพ้เขาา3สูในชิงแชมป์โลก แต่ว่าปีนี้เขาก็มาดีฉะนั้นเราก็ต้องคงต้องทำการบ้านกันแล้วก็เตรียมพร้อมร่างกายเพื่อจะสู้ในพรุ่งนี้ครับ